มาม่า-อนันดา แฟลตรวมพลังกันซื้อหุ้นชาจีแบรนด์ยักษ์จากจีน วิเคราะห์เจาะลึกว่ากลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่คืออะไร วันนี้เรามาเจาะลึกกันครับว่าอะไรที่ทำให้มาม่าบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจับมือกับบริษัทอสังหาอย่างอนันดา แล้วยังจับมือกับคุณคมสันแห่งแฟลตที่ทำโลจิสติกอีกที่น่าสนใจคือเขาจับมือกันมาเพื่อซื้อแบรนด์ชาจีครับแบรนด์ชาพรีเมียมจากจีน ซึ่งทั้ง 3 เจ้าไม่ได้มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องชาเลย ครั้งนี้เป็นกลยุทธ์ที่วางหมากไว้ยังไงบ้าง เรากำลังจะได้เห็นอะไรใหม่ในยุคหลังจากนี้ เพราะครั้งนี้ครับเขาไม่ได้ซื้อแบรนด์ชานะครับ แต่เขาซื้อเฟืองครับเข้ามาหมุนเครื่องจักรธุรกิจที่เขา 3 คนจับมือกันนั่นเอง วันนี้เดี๋ยวตั้งหลักชวนคุณมาช่วยกันคิดแล้วก็เจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ถ้าชอบรายการเราและอยากสนับสนุนนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เตือนคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วถ้าอยากสนับสนุนเราอย่าลืมสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ
Peak AI ตัวช่วยบันทึกบัญชี สะดวกรวดเร็ว ลดข้อผิดพลาด เทคโนโลยี AI แนะนำบัญชีอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นใจในทุกรายการ ตอบโจทย์นักบัญชียุคใหม่ ใช้งานได้แล้ววันนี้ที่ peakaccount.com
บริษัทที่ทำมาม่านะครับก็คือ Thai President Food นะครับเราน่าจะคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วล่ะ แต่บริษัทที่เปิดใหม่ในครั้งนี้นะครับชื่อว่า Thai President Beverage ก็คือชื่อ Thai President เหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยนจาก Food เป็น Beverage ทำเครื่องดื่มนั่นเอง ส่วนอัตราการถือหุ้นนะครับหุ้นใหญ่สุดคือ 55% ครับก็คือบริษัท Thai President Food จำกัดมหาชนนั่นเอง หรือ TF Mama นะครับตามมาด้วยคุณคมสันลีครับจาก Flat นั่นเองครับถือที่ 25% ครับและคุณชานนท์เรืองกิติยาครับจากอนันดาถือที่ 20% ครับแน่นอนว่าฟังจาก 3 ฝ่ายที่ดูแล้วไม่ค่อยจะเกี่ยวธุรกิจชาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละส่วนนะครับการตั้งบริษัทใหม่ในครั้งนี้นะครับครั้งแรกเลยก็มีการประกาศดีลครับเข้าไปซื้อหุ้นของชาจีที่ 51% ด้วยเงิน 142.4 ล้านบาทนะครับแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะเปิดร้านที่ 300 สาขาภายใน 4 ปีหลังจากนี้ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ดีลที่ซื้อร้านชามาทำแบรนด์ขยายสาขาทำยอดอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันคือเกมกลยุทธ์ครับ เรามาเริ่มเจาะกันที่ประเด็นแรกนะครับว่าทั้ง 3 ฝ่ายมีเหตุผลอะไร และเขาจะได้อะไรถึงมาร่วมมือกันจับมือในดีลนี้ครับเจ้าแรกครับลูกพี่ใหญ่ของดีลนี้ก่อนก็คือบริษัท TF Mama นะครับถ้าเราดูหุ้นย้อนหลังเนี่ยของ Mama จะมีการเติบโตที่ Single Digit หรือหน่วยเดียวนะครับก็อยู่สักประมาณ 4 5 6 7% ประมาณนี้ หลายคนก็อาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า Mama เนี่ยค่อนข้างจะยึดครองส่วนแบ่งการตลาดได้อย่างเหนียวแน่นในตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งในประเทศไทยนะครับอัตราการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันขึ้นมาถึง 50 กว่าซองต่อคนต่อปี จริงๆแล้วตอน 50 ก็ดูเหมือนมันจะเต็มตลาดแล้วนะครับแต่จริงๆมันก็ยังเติบโตขึ้นมาอีก 53 ซอง 55 ซองต่อคนต่อปี ตัวเลขเหล่านี้มันค่อนข้างจะสะท้อนให้เห็นว่าตลาดนี้ค่อนข้างแน่นมากแล้ว เพราะเท่ากับว่าคนที่ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมีจำนวนถี่มากมากแล้ว แล้วประเทศไทยก็ติดอันดับ top 10 ของโลกนะครับที่ทานเยอะที่สุด แน่นอนว่าทาง TF Mama เขาก็รู้นะครับว่าตลาดนี้มันเข้าใกล้จุดอิ่มตัวไปทุกเมื่อ และสิ่งที่เขาต้องการก็คือ S curve ใหม่ หรือธุรกิจใหม่ๆ ที่จะมาสร้างการเติบโตแบบ 2 digit ให้เขาได้เห็นนั่นเอง มาถึงฝั่ง ananda ครับ ananda เนี่ยเขาทำคอนโด คอนโดที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ 85 แห่งนะครับที่ยังไม่เปิดอีกหลายแห่ง ถ้าเปิดรวมหมดอาจอยู่ที่ประมาณ 90-100 แห่ง แล้วแต่ละที่เนี่ยก็มักจะอยู่ในเส้นที่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS MRT เรียกว่าอยู่ในจุดที่เป็น prime area มี traffic มีคนเยอะเป็นจุดที่สามารถเอามาต่อยอดทำอะไรได้อีกมาก แต่ในเมื่ออสังหาของเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นคอนโด หลักๆ ก็คือทำรายได้จากการขายคอนโด แต่พื้นที่ที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันจะสามารถเอามาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ที่สำคัญไม่ใช่แค่ทำรายได้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดสามารถสร้างภาพลักษณ์ให้ดีได้ นอกจากทำเงินได้แล้ว ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ สามารถสร้างคุณค่าให้กับตัวคอนโด หรืออสังหายูนิตนั้นๆ ได้อีกด้วย และนั่นหมายถึงว่านอกจากเพิ่มมูลค่าให้กับลูกบ้าน ก็ยังเพิ่มราคาขายได้อีก มาถึงทางคุณคมสันจากแฟลตบ้างครับ ถ้าเราดูสงครามส่งด่วนมาแล้ว เราก็จะรู้นะครับว่าเรื่องของพัสดุส่งด่วนเนี่ยมันตามชื่อเป็นสงครามส่งด่วนจริงๆ ราคาสงครามราคาถูกกดดันหนักมาก แล้วในอนาคตก็มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องถูกลงไปอีก และกดดันมากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่แฟลตต้องมองหาตอนนี้คือการขยายออกไปที่ธุรกิจใหม่ๆ บริการใหม่ๆ และจุดนี้เองครับที่อาจจะเป็นตัวที่มาตอบโจทย์ให้เขาได้แบบ 3 เด้ง ฟังมาถึงตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราคิดกันแบบเร็วๆ เราก็จะคิดได้ว่าโอเค ทาง TF Mama ก็อาจจะดูแลเรื่องการผลิต ดูแลเรื่องของเครื่องดื่มไปโรงงาน R&D การ research เมนูต่างๆ ananda ก็อาจจะมาดูในเรื่องของร้านค้า location ต่างๆ ส่วน Flash ก็ดูแลในเรื่องของการขนส่ง แล้วแน่นอนในมุมของ Data หรือข้อมูลก็สามารถแชร์กันได้ แต่เราลองมาเจาะกันแบบลึกๆ นิดนึงกันดีกว่าครับว่าทั้ง 3 เจ้าเนี่ยเขามีกลยุทธ์อะไรที่น่าจะซ่อนอยู่ เราจะมาเจาะกันทีละเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่ 2 นี้ครับเรามาดูทางฝั่งมาม่ากันก่อน การที่ทาง TF Mama เนี่ยเขามาซื้อชาจีนะครับ มันไม่ใช่การซื้อแบรนด์ครับ แต่เหมือนกับเป็นการซื้อตั๋วล่วงหน้า ตั๋วล่วงหน้าคืออะไร ทาง TF Mama เนี่ยเขาไม่ได้มีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเขาจะมีเรื่องของเบเกอรี่อยู่ด้วย แล้วก็มีทำเครื่องดื่มอยู่แล้วด้วยครับ ทั้ง 3 อย่างเนี่ยคือสิ่งที่เป็นรายได้ให้กับทาง TF Mama เจ้าตั๋วตัวนี้ก็คือตั๋วจะทำให้ตัวเบเกอรี่และตัวเครื่องดื่มที่เป็นธุรกิจเบอร์ 2 เบอร์ 3 ของ TF Mama ขึ้นมาเป็นธุรกิจตัวใหม่แบบครบวงจรในระยะสักประมาณ 5-7 ปีข้างหน้า ที่สำคัญคือเขาจับมือกับคนที่ทำ Prime Area Location พื้นที่ในใจกลางเมืองมาแล้ว แล้วก็มีโลจิสติกจากคุณคมสันของแฟลตมาช่วยด้วย แบรนด์เบเกอรี่ที่เราอาจจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นของ TF Mama ก็คือตัว Farmhouse Bitchin หรือ Homey นั่นเอง ส่วนสายเครื่องดื่มครับ Green Made กับ Kelly ซึ่งส่วนใหญ่ผมคิดว่าแบรนด์เหล่านี้หลายคนน่าจะคุ้นชินครับ เพราะอยู่มานานมาก และอาจจะเห็นได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อ ทีนี้สัดส่วนรายได้ครับที่น่าสนใจคืออย่างแรกรายได้ทั้งหมดของเขาทั้งเครือเนี่ยเข้ามาจากไหนบ้าง จุดแรกก็คือมาจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับอยู่ที่ประมาณ 63.8% เบเกอรี่ครับ 27.73% แล้วก็เครื่องดื่มครับ 7.41% ครับจะเห็นได้ชัดเจนว่าของเขาเนี่ยกว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันพึ่งพารายได้ของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งเราคุยกันไปตอนต้นว่ามันมีการเติบโตที่ค่อนข้างจะอิ่มแล้วตลาดไทยมันค่อนข้างแน่น ที่ไปตลาดต่างประเทศเขาบุกนะครับแต่อย่าลืมว่าไปต่างประเทศคุณก็ต้องเจอคู่แข่งของประเทศนั้นๆด้วยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นการเติบโตในประเทศก็ยังคงเป็นหลักอยู่แล้วถ้าดูตัวเลขที่น้อยที่สุดครับก็คือฝั่งเครื่องดื่มอยู่แค่ประมาณ 7% กว่าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการที่ TF Mama เขาตัดสินใจมาซื้อชาจีเนี่ยถือว่ายังคงอยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่เป็นสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วมีโน้ตฮาวมีความถนัดอยู่แล้วการซื้อครั้งนี้ที่ 51% เนี่ยถึงแม้มันจะตีความได้ว่าเขามีอำนาจเบ็ดเสร็จในการตัดสินใจแต่เขาก็ยังคงได้ทีมยังได้โน้ตฮาวยังได้ความรู้ได้เทคโนโลยีจากชาจีมาและถ้าการทำระบบครั้งนี้สำเร็จเนี่ยหุ้นของเขาอาจจะยกระดับได้ทั้งเครือนะครับเพราะว่ามันจะดันตัวธุรกิจเบอร์ 2 เบอร์ 3 ให้ขึ้นมาได้เลยถ้าพูดถึงตัวธุรกิจหลักของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมาม่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ละปีก็ยังเติบโตอยู่แล้วด้วยยอดระดับหมื่นล้านเนี่ยพอโตขึ้นอีกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์คือมันเยอะนะครับแล้วในตลาดที่อิ่มตัวยังโตได้อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมและลองคิดดูว่าถ้าธุรกิจหลักก็ยังอยู่ยังโตอยู่ถ้าธุรกิจอันดับ 2 อันดับ 3 ของเครือสามารถโตขึ้นมาได้จุดนี้จะทำให้ยก TF Mama ทั้งเครือขึ้นมาเลยแล้วจุดนี้เองครับที่น่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมในบริษัทที่เปิดใหม่ที่จับมือกัน 3 สหายเนี่ยคนอื่นถึงใช้ชื่อส่วนตัวคุณคมสันเข้ามาถือหุ้นคุณชานนท์เข้ามาถือหุ้นแต่ทางมาม่าใช้ชื่อบริษัท TF Mama เข้ามาถือหุ้นนั่นเองเพราะครั้งนี้จะถือว่าเป็น S curve เป็นธุรกิจใหม่ๆที่จะมายกระดับทั้งเครือของมาม่านั่นเองครับและการเข้าซื้อหุ้นชาจีในครั้งนี้ซื้อที่ 51% ครับไม่ได้ซื้อทั้งหมดซึ่งการซื้อแบบนี้หมายถึงว่าเขาจะสามารถเข้าไปทำงานร่วมกันกับชาจีได้และเขาจะได้ทั้งโน้ตฮาวได้ทั้งความรู้ได้ทั้งระบบและได้เทคโนโลยีมาและจุดนี้เองครับการที่เขาจะกระโดดไปเปิดร้านชาเนี่ยทำใหม่ตั้งแต่ต้นมันต้องเสียเวลาเยอะมากเสียเงินลงทุน R&D การหาเก็บเวลาลองผิดลองถูกเยอะมากนะครับเพราะนั้นการที่ซื้อแบรนด์ฟอร์มยักษ์มาเลยถือว่าเป็นทางลัดมากๆทีนี้คำถามทำไมต้องเป็นชาจีในเมื่อในเมืองไทยเนี่ยชาจีมีอยู่แค่ 4 สาขาเองแต่ในความเป็นจริงทั่วโลกเนี่ยชาจีมีสาขากว่า 6,600 กว่าสาขาแล้วและที่น่าสนใจคือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Southeast Asia นะครับมีไม่ถึง 200 สาขานั่นหมายถึงว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อีกสูงและเครื่องดื่มของชาจีเป็นสไตล์แบบพรีเมียมมีเทรนด์สุขภาพเข้ามาซึ่งตลาดนี้กำลังเติบโตสูงมากนะครับตลาดชาแบบพรีเมียมหรือ Specialty Tea เนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีอัตราการเติบโตในระดับที่เรียกว่าหลายเท่าตัวและตลาดนี้ที่สำคัญคือ Margin สูงครับไม่ได้เป็นตลาดที่มาแข่งเรื่องราคากันชาแก้วหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นชินว่าช่วงก่อนมีแบรนด์จีนก็มาขายแก้วหนึ่ง 30-40 บาท แต่ถ้าเป็น CHAGEE แบรนด์ของเขาจะอยู่ประมาณ 10 ปลายจนถึงประมาณ100 ต้นๆ นั่นหมายถึง margin หรือกำไรที่สูงนั่นเองครับ รวมถึงเทรนด์ของผู้บริโภคใหม่ๆครับที่เริ่มหันออกจากเทรนด์ชาแบบที่หวานจัดมาเป็นชาแบบพรีเมียมที่เน้นเรื่องของการใช้ใบชาแท้ไม่ต้องหวานมาก แล้วก็เน้นเรื่องเทรนด์สุขภาพ เพราะฉะนั้น CHAGEE คือแบรนด์ที่มีตัว Product ที่ตรงกับเทรนด์ของผู้บริโภคในยุคนี้ รวมถึงเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้ามาในไทยยังไม่ได้สเกลมากนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่จะเข้าไปซื้อออกมาตอนนี้ และสิ่งที่ผมมองว่ามาม่าเขาน่าจะเล็งเป้าไว้จริงๆ ก็คือการทำเป็น ready to drink หรือเครื่องดื่มบรรจุขวดที่สามารถส่งไปขายในซูเปอร์หรือร้านสะดวกซื้อได้เลย เพราะ product ประเภทนี้เป็น product ที่ทาง TF Mama เนี่ยเขามีทำอยู่แล้ว Green Made Kelly นะครับ เรื่องของบรรจุภัณฑ์ก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาสามารถมีแบรนด์ใหม่ๆ ที่สามารถทำบรรจุขวดขายได้ แทบจะใช้ Facility ของเขาได้หมดเลย แล้วก็เอาไปต่อยอดเป็นกำไรของทั้งเครือได้อีก ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะถามว่าเอ้ยมันเป็นร้านแบบชาชงสดนะ เอาไปบรรจุขวดมันจะเสียคุณภาพเสียภาพลักษณ์หรือเปล่า ผมอยากลองเปรียบเทียบกับทาง Starbucks นะครับ Starbucks เนี่ยเราจะจำได้ว่าเพิ่งจะมีแบบบรรจุขวดที่เป็นขวดแก้วนะครับเข้ามาขายอยู่ในตามร้านสะดวกซื้อหรือขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงหลังๆนี่เองหลังจากที่แบรนด์ของเขาเริ่มแข็งแรงมากๆแล้วเขาควบคุมหลายๆอย่างมี supply chain ครบถ้วนหมดแล้วถึงจะเห็น product แบบนี้ออกมาเพราะฉะนั้นในมุมของ CHAGEE เองก็สามารถทำได้ครับหลังจากที่แบรนด์เขาแข็งเขาก็จะสามารถเดินตามโมเดลของ Starbucks ได้เช่นกัน โดยสรุปของทางมาม่านะครับ ถ้าเขาสามารถวางหมากตรงนี้ได้ครบ วงล้อของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเบเกอรี่ และเครื่องดื่มจะสมบูรณ์ และจะทำให้ TF Mama เนี่ยหลุดจากการที่เป็นภาพหุ้นบะหมี่โตช้าที่มีปันผลดี แต่ว่าการเติบโตมีน้อยมากได้ และเขาจะสามารถกลายเป็นแพลตฟอร์มของอาหารและเครื่องดื่ม ที่จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้ทั้งเครือของ TF Mama ได้มากขึ้น ซึ่งประเด็นถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันในฝั่งของเจาะลึกทางฝั่ง อนันดา และทางฝั่งของแฟลตครับ ว่าทางคุณชานนท์และทางฝั่งคุณคมสันลีเนี่ยเขาวางแผนอะไรไว้บ้าง และน่าจะมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราตัดจบตรงนี้ก่อน และอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้เพื่อมาต่อกับตอนที่ 2 ของเรื่องนี้ครับ